ครับ ขอบคุณครับ
เบอร์หนึ่งเด้อ
ครับเบอร์หนึ่งครับรู้ทำฟังคำเดียวรู้เรื่องครับเพราะว่าผมถ้าย้ำบ่อยแล้วคอนเทนต์ไม่ออกครับคอนเทนต์ผมกระโปกหอยตะกากเลย
ที่จะปลูกยาครับ
ครับ ดูนะครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับผมจะตัดทรงหมึกกล้วยนะครับเนี่ย เขาจะมาทำทรงหมึกกล้วย
ลำโพงบ่มัก เบอร์หนึ่งนั่น
ครับ ทรงหมึกกล้วยนะครับ ดูนะครับทรงหมึกกล้วยนี่เขาจะตัดอย่างนี้ครับ
มันกินมีแรงไงแล้ววะหัวหน้า
ขากลัวแล้วไว้ก็ถอยไปก่อนครับ ผมกำลังทำสมาธิอยู่
ฉันเลยหัวโจกนี่นะ
บอกให้มาทีละคนมาทีละ5 คนมันทำไม่ได้ครับ
ดูแบบร้านค้ามันจะได้แน่นหนา
อันนี้เขาเรียกทรงหมึกกล้วยนะครับเนี่ย ทรงหมึกกล้วยเขาตัดอย่างนี้ครับเนี่ย ครับ นี่ ออกแบบทรงหมึกกล้วยนะครับดูด้านหน้าอย่างนี้แล้วก็ ดูด้านข้างหลังอย่างนี้ก้มลงนิดนึงนะครับ อย่างนี้ครับออกแบบทรงหมึกกล้วยนะครับเนี่ย ช่างอ้อนออกแบบเอง ครับ ทรงปลาหมึกกล้วยครับ ทรงปลาหมึกกล้วยครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ปลาหมึกกล้วยนี่เป็นปลาหมึกทะเลลึกเป็นปลาหมึกน้ำทะเลลึกครับ ทีนี้ผมก็ไปมุดน้ำกับเรือไททานิกผมไปเห็นผมก็เลยเอามาออกแบบทรงผมครับ แต่อีกทรงหนึ่งนั้นเขาเรียกว่าทรงดาวอังคารมงโลก ครับ นี่แหละครับทรงหมึกกล้วยครับนี่ดูให้ชัดเลยผมให้ดูด้านข้างขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ผมจะเข้าใจว่าทรงหมึกกล้วยมันจะเป็นอย่างนี้ ดูด้านข้างเลยครับเนี่ย ทรงหมึกกล้วยมันจะเป็นเหมือนหมึกกล้วยอย่างนี้แหละครับตัวหมึกกล้วยมันจะเป็นลักษณะนี้
ตรงว่ามัก
ครับนี่ทรงหมึกกล้วยมีหางแหลมๆให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ทรงนี้ทรงหมึกกล้วยครับเนี่ย ให้ดูนิดนึงให้ดูด้านข้างนี้ก่อนนะครับ ตัวหมึกกล้วยตรงนี้มันจะเป็นหนวดหมึก แล้วเราก็ทำอย่างนี้นะครับ
อันนี้แน่นหมดเลย
นี่
สักคนละหนึ่งสองสามสี่
ตั้งแต่อ่อนไปไหนคือเก่าเลย
13 คนไอ้หนุ่มไอ้มีคุ้ม
ไอ้มีกูมันไปบวชทำไมเนี่ย
ไอ้มีคุ้มก็ต่างหาก
เดี๋ยวผมทำให้แป๊บเดียวทำใจเย็นๆครับประมาณ30 นาทีก็เสร็จแล้วครับ ทรงหมึกกล้วยนี่จะไปแสดงงานเกี่ยวกับงานเข้าพรรษาแห่เทียนนะครับเขาจะไปทำคอนเทนต์ตรงนั้น เขาจะไปแห่เทียนเข้าพรรษานะครับเพราะว่าช่วงเดือนหน้านี้ก็เข้าพรรษาแล้ว ทรงหมึกกล้วยนี่เขาเคยมาตัดประจำคนนี้มาจากประเทศ
แล้วจะมาทำไมถึงที่ไอ้นั่นหัวได้แค่ถึงเลย
สวิตเซอร์แลนด์
ตรงนั้น
จะมาเที่ยวงานลอยเที่ยวงานเข้าพรรษามหาชาติของไทยนี่แหละครับคือเขาจะมาเข้าพรรษา เขาเลยชอบทรงนี้มาก ผมก็ทำให้ดูครับ นี่ครับ
เยอะ
นี่ดูด้านหลังหมึกกล้วยนะครับนี่ตัวหมึกกล้วยจะเป็นอย่างนี้ นี่ ทรงหมึกกล้วยเขาเรียกทรงหมึกกล้วย ครับหมึกกล้วยหมึกกล้วยเขาเรียกหมึกกล้วย ครับ ด้านหลังหมึกกล้วยนะครับเนี่ย ทรงนี้ไม่ได้ตัดมานานแล้วเพิ่งได้มาซ้อมมือวันนี้แหละครับ เพราะว่าทรงหมึกกล้วยนี้ดังมากเลยดัง7 ล้านวิว7 ล้านวิวเขาเอาไปเล่น story เล่นอะไรอยู่แถว อินเทอร์เน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยนะครับ นี่ครับทรงหมึกกล้วยครับ ดูด้านหน้าหมึกกล้วยนะครับด้านหน้าหมึกกล้วยจะเป็นอย่างนี้อันนี้หนวดหมึกครับเนี่ยดูนะครับ
มึกหวายไม่มีไหม
หนวดหมึก
เฮ้ย
ครับผม
มึกหวายไม่มีไหม
หมึกหวายก็มีครับแต่เป็นไอ้หมึกลูกของหลานของยายไอที่อยู่ตรงหมู่1เนี่ยหมู่13เนี่ยครับ
มึกป่วยมึกป่วยมึกหวานละมึง
ครับหมึกหวายก็มีครับเพราะว่าพวกนี้จะโดนเฆี่ยนด้วยหวายมาครับ นี่
น้ำมีใครไปเจออยู่ทรมานแค่นี้
เดี๋ยวผมให้ดูหนวดหมึกนะครับเดี๋ยวผมทำหนวดหมึกให้ดู
ทุกงานจะว่าเฮ้ยนี่
มันไม่กี่นาทีแล้วครับเดี๋ยวทรงหมึกกล้วยเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ
รู้จะได้รอก่อนเลย
ครับ
แล้วไม่งั้นรู้ก็จะได้จับก่อน
มันไม่ยากหรอกครับเพราะว่า ทำงานแบบนี้ไม่ถึง10 นาทีหรอกจับเวลาเลยถ้าถึง10 นาทีแล้วมาเตะผมเลย มันไม่ถึง10 นาทีหรอก พวกกล้องพวกทีวีพวกอะไรที่เขาออกไปนะถ้าเกิน15 นาทีเขาไม่ให้ส่งครับ นี่ก็ไม่เกินหรอกประมาณ10 นาที ครับ นี่ทรงหมึกครับหนวดหมึกครับนี่ดูนะครับ ผมทำให้ดูชัดๆเลย
เอาตรงไหน
เราส่งมาถูก
อันนี้หมึกกล้วยนะครับทรงหนวดหมึกเนี่ย ผมฉีดให้ดูครับ นี่หมึกกล้วยครับหมึกกล้วย ครับ
คนว่ามีเหตุผลอยู่
ครับขอบคุณมากครับชาวเน็ตครับผมให้ดูรอบหัวเลยนะครับหมึกกล้วยนี่ปื๊ด ปื๊ดหน้าตาไม่เหมือนคนอื่นเลยหน้าตาเหมือนจิ้งเหลนจังให้หมอนี่ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ